ตลาดหุ้นไทยลุ้นการฟื้นตัว แต่คุณพร้อมรับมือกับความผันผวนไหม วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม ทีมวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGSI มองว่า SET Index มีโอกาส rebound ทางเทคนิคไปยังระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดตามสถานการณ์ตลาดหุ้นสหรัฐที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัว แต่คุณควรติดตามผลดำเนินงานไตรมาส สาม ของบริษัทต่างๆ อย่างใกล้ชิด สรุปสถานการณ์ตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกในวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด ตุลาคม หลังจากธนาคารระดับภูมิภาคเผยผลประกอบการไตรมาส สาม ที่ดีกว่าคาดช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านสินเชื่อ นักลงทุนกำลังวิเคราะห์ถ้อยแถลงล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เกี่ยวกับจีน ซึ่งส่งสัญญาณถึงท่าทีที่อ่อนลงต่อประเทศจีน แต่คุณรู้ไหมว่าดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นในเช้าวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม หลังจากประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าภาษีนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาขู่จะเรียกเก็บจากสินค้าจีนนั้นอาจไม่ยั่งยืน สินทรัพย์อื่นๆ ราคาทองคำตกลงหลังจากแตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ เพราะดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าและถ้อยแถลงของประธานาธิบดีทรัมป์ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากคาดการณ์ว่าจะเกิดภาวะน้ำมันล้นตลาด SET Index CGSI คาดการณ์ว่า SET Index จะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดคาดหวังการ rebound ทางเทคนิคตามตลาดหุ้นสหรัฐ จุดที่น่าสนใจ นักลงทุนควรติดตามแนวรับต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด และรายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ของบริษัทต่างๆ หุ้นแนะนำ CPALL แม้ว่ายอดขายเฉลี่ยต่อหน้าร้าน เอส เอส จี ยังชะลอตัวแต่ CGSI คาดว่า CPALL จะมีกำไรสุทธิเติบโตในไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการเพิ่มขึ้นของ Gross Profit Margin จี พี เอ็ม และกิจกรรม trading จากแคมเปญคนละครึ่ง Plus Take Profit สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท Stop Loss สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ADVANC CGSI ประเมินว่า เอ เอส จะมีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทในไตรมาส สาม สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อนและ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อนยังคงเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มจากการเติบโตของ เอ อาร์ พี ยู บนมือถือ Take Profit สามร้อยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท Stop Loss สองร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาท คำถามสำหรับนักลงทุน คุณคิดว่าการ rebound ของตลาดหุ้นไทยจะยั่งยืนไหม และหุ้นใดที่คุณสนใจลงทุนในช่วงนี้